เกิดทันไหม ธิดาคุ้มเกล้าดังทั่วประเทศยุค 80 ภาพล่าสุดอาภาพร กรทิพย์ ลูกสาวชาวนาแจ้งเกิดไม่ได้จนหนีหายไป 12 ปี อดีตธิดาคุ้มเกล้าคุณอาภาพร กรทิพย์ ในวัย 16 ปี ในตอนนั้นที่เราได้ซื้อสลากของเธอมาขูดเป็นที่นิยม ซึ่งต่อมาเธอได้เข้าวงการแสดงดอกฟ้ากับโดมผู้เป็นที่สนใจของผู้ชมเป็นอย่างมาก นางเอกใหม่ในปี 2524 อาภาพร กรทิพย์ จากธิดาคุ้มเกล้ามาสู่นางเอกเรื่องดอกฟ้ากับโดมผู้จองหอง คู่กับไกรสร แสงอนันต์ ส.อาสนจินดากำกับ นอกจากเรื่องแรกนี้แล้ว ในปี 2524 อาภาพรยังมีหนังออกฉายอีก 4 เรื่องคือ ดาวพระศุกร์ สรพงษ์ สวัสดีคนสวยไกรสร ซุปเปอร์เก๋า เพชรดาราฉาย และเมียสองต้องห้ามพอเจ็ด ชอบมากเลยค่ะน่ารักค่ะ ธิดาคุ้มเกล้าตอนนั้นในหนังสือดารา เขียนขอรูปได้รูปธิดาคุ้มเกล้ามาด้วยจ้า สวยน่ารักมากๆเลย ได้ดูหนังดาวพระศุกร์และดอกฟ้าและโดมผู้จองหองและอ้อมอกภูเขาดูแค่ 3 เรื่องเองจ้า และที่สำคัญ 555 ขูดฉลากกันสนุกเลย มีผลงานที่เด่นๆตามมาทั้งหนังและละครเช่น แก้วกาหลง ซุปเปอร์เก๋า เมียสองต้องห้าม โนรี และละครเรื่องแรกทัดดาวบุษยาคู่กับคุณยุรนันท์เป็นละครที่เรตติ้งดีที่สุดในตอนนั้น กับเรื่องสตรีที่โลกลืม ซึ่งเธอตีบทได้แตก และต่อมาได้รับบทดีๆอีกเช่น กุหลาบไร้หนาม มงกุฎเพชร และฝ้ายแกมแพร เวลาผ่านไปหลายปีเธอกลับเข้ามาวงการอีกครั้ง เปลี่ยนสถานะมารับบทแม่ด้วยวัยที่มากขึ้น ปัจจุบันเธอมีกิจการเป็นของตัวเองเปิดร้านกาแฟด้วยวัย 57 ปี โดยพื้นฐานอาภาพร กรทิพย์พ่อแม่ยากจนเป็นชาวนา มีพี่น้อง 7 คน ตัวเธอเองก็เรียนรู้ที่จะทำนาตั้งแต่อายุ 12 ปี เริ่มการศึกษาที่โรงเรียนประจำจังหวัด จนจบมศ.3 แม้จะเป็นคนเรียนดี แต่เธอก็เลือกจะไม่เรียนต่อ เพราะไม่อยากเป็นภาระให้พ่อแม่เนื่องจากพี่ชายแท้ๆ ไปทำงานอยู่กรุงเทพ เธอจึงเข้ากรุงเทพไปอยู่กับพี่ชาย เพื่อหางานทำ เริ่มจากงานออกแบบของประดับในร้านจ๊อบ ร้านของพี่จำเพื่อนสนิทของพี่ชาย ต่อมาได้เป็นนางแบบให้หนังสือน่ารัก มีผู้กำกับหนังชื่อดังสองท่านเห็นจึงชวนมาแสดงหนัง แต่มีเงื่อนไขให้เซ็นสัญญาเข้าสังกัด แต่เธอยังไม่อยากผูกมัดตัวเอง จึงปฏิเสธไป สองผู้กำกับนั้นคือท่านทิพย์และท่านมุ้ย หนังที่ท่านทิพย์ชวนเธอไปแสดงคือเคหาสีแดง อย่างไรก็ตามชื่อในการแสดงของอาภาพรนั้นท่านมุ้ยเป็นผู้ตั้งให้ ส่วนนามสกุลกรทิพย์เพื่อนพี่ชายเป็นผู้ตั้งให้ ซึ่งเริ่มเข้าวงการด้วยการถ่ายแบบ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ